เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้แล้วก็คลายออกก่อนนะ อ่าโอเค หลังจากนั้นเราก็ขยับให้ได้ฉากให้ได้มุมนะครับอย่างนี้ แล้วก็ทำการล็อกเลยครับ นี่ แค่นี้เหล็กก็ไม่ไปไหนละ โอเค ผมล็อกไว้ทั้งสี่มุมแล้วนะครับ นี่นะมุมหนึ่งมุมสอง มุมสาม อ่ามีมุมนี้หลุด เดี๋ยว เดี๋ยวผมแก้มุมนี้ก่อนนะ